สบายดีพี่น้องสบายดียำแรงยามทำหน่อยคืนรับแล้วพี่น้องแต่ว่าพอเพม่นยังไม่ได้ขืนมาจะหน่อยจังสิพุกเพ่อนเขาบ้านเขาเพื่อนนางเหลนก็แม่ก็นางไปนางมากว่ะร,รับขันสิเอานานก็ให้เพื่นอนอนอยู่อู่สิห้องเ่าดาวขืนมาก่อนพี่น้องมันนั่นแล้ว จนเดิกล่ะพ่อแล้วมือนจะปลูกไหมรถมันกลับมาได้เคยถอด,ดนะเ้่านั้นแจมันจะเสียกันยังอยู่สวนอยู่เพืนนะ่อนเล่งอย่าให้มันแล้วอยู่สวนพัก แล้วล่ะอบอไม่ได้ยินคอนสิไปไกลกว่านี้ก็ะยันมังคำตื่นป้าหลูกนอนอยู่ใครอยู่ไม่มีมาอะไรเก็บบ้านได้กินข้าวแรงได้พี่น้งองเลยสีห้องเพิ่นมากินข้าวแรงเลยพากันขเข้าเพื่อนอมันคำแต่ว่าประตูเ้างกอลอก็ยังเ้างกอลอกไว้แล้วนัว่นแหละประตูอันทางเข้าหน้าบ้าน เ้ากลัวเบิดคันนี้มีประตูแน่นนะเจ้ามาแข่งไปกินมาแข่งไปเนาะเพือกบวบตายเราแข่งก็ขึ้นมาอ่อนมาแก้อาซนนี่แหละเรายากกินแ้่มาเก็บเอาใหม่ไปเนาะนอนเพลินนอนเชียงหน้า ข่าวเดินข่าวเด้อแ,แล้วละมารถตอนนี้ก็กำลังสีขาวสองถุงพี่น้องเลยแต่ว่าบางครั้งก็ห้าก,กาันนอนไปนี่แหละมองก็อุย้ยเดือนใครแต่มีมา้าลายโต มาลลยโต๊ะโดจังน้อยจังกินให้พุทากินเขาแล้วก่อนได้กินข้าก่อนเราแล้วก็กินขขาแล้วก็สิเอามาทำงมาทำเขาในเพื่อนงามงา่นอนกระซังพยอี่า้องเยเียงกี่รอฮะรเล้าเขากรลอกไหวแน่นนะใคร้เมีมากระอุนใจนี่แหละพี่้องอุนใจนำมา ตามปลาทูพี่น้องเยใส่ผักหอมกินกันบบะแข็งแล้วแข็งไปหลังก็กิมน้นนำตเยิยนกับลายาพี่น้องเลยพักหมากอนไรที่เห็นนี่เป็นยาบากหำเบิดเลยนะเ้อกระเบื้องเบิ้เบิด,บดอายุจะได้เบิดคุ้นกับถิ่นน้ำ ยังไหอมคันสนัอยใส่ชุดเก่าพี่นองเลยขอพระยังไม่ได้มาสบายดีเด้พี่นองอีกรอบนเด้ว่าทุกคนุคนนะขอมานักชมเมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่นอ้องดีให้กำลังใจบอด้าเฮ้าแลคขอบคร้วและพี่น้องเลย อธิบายไปกันหลายๆรลอบนอกเกี่อวแต่ว่าการแต่มีคนเข้าใจแล้วกับบวกเข้าใจแต่ยังของใจอยู่่าคือเฮานะอ,อ,อึดอัดแพงเฮานะแต่ว่าสำหรับคนที่บกเข้าใจนะแบบขาไม่มีที่ไปยังจะไล่อยู่เจ้าบุปผินขอยน,อน้องนีบบ่งกับิบัวเลยพยายามเำาบกว่า แต่ว yup. <c bio> ่าถ่ายเแต่ย่าพึ่งย so ังให้เจ้าถทำคอยบางสิ่งบางอย่างเนาะคอยว่าออกคลิปเรได้เราจะสมมติคลิปเขาว่าอีน้องอีน้องเราเราเราว่าออกบ่ได้นะแต่อยู่ในขอบเขตของเท้าอะไรกันหน่อยแต่ว่าถ่ายยังพึ่งความจริงหรือว่าบางหลังเหตุผลถักมาเนาะพี่น้องถักมาเฟซบุ๊กเราได้เลยเฮาก็ได้เนาะพี่น้อง ไลนะ้นอนเออคมปลอดใจเขาเข้าเองไม่ได้เนือหนอนที่เขาว่อสมี่ง,งเน้อหนยคืออึดอัดแห้งอะนะก็แบบคนบขอใจแต่ยังบอขอใจนะมืใอทเพียนหาเพราะว่าอธิบายยังกับันย,ยังบอกขอใจแล้วก็มีทางออกคือเนื้นอเดี๋ยวพุทซากกันในครอบครัวก่อนแล้วจังไรแล้วจะมาเสี่ยงที่นอกเา เจอมั่อกี้กนเยนอยู่คือเฮาเนี่ยแบบเอาลูกกับเมื่อไแล้วนะไม่มาจีบแบบอันบริเวณวะไเล็กน้องเรื่องสิตเป็นประสาดหย่อนเท่านะเี่เอาเรืองเขาเงี้อจีใจร้ายเกินไปขึ้นวาพลาเหตุหนตัวเองสภผ่าเสียงโตม เพศไอนคิดร้ายน้อนกับนอนบ่ค่อยรับรับกับลาแวงนะน้อนึงปไะอย่างนั้นที่้หารบราซัปจนการแต่วันใช้คนบอกมากแล้วก็บอกว่ยังขอดจายหน่ดเลยเลยว่าพี่น่องจักทำเลยสทธามพี่น่องไม่สิทามอ่อนไม่สิความคิดเห็น อบได้ยังเียว่โบเป็นยังใช้สูตต่อไปเท่าไงนะเลประสาอันหนกันด้แบบมันถ่ายมมนสะดวกเส่งเสาหรือเป็นไดแล้วมันน่ผิดอยู่นะส่วนเท่าส่วนเท่าขอนใดนะครับขอก่อนสองสามเดือนหนูกับ แก่ท่านปันนักคนนี้นะจอจะพยาำนะครแม่หลังคอดมันจะเป็นมีลูกมีสาวว่าสิบเยอ,อย่เล็กน,น,น้อยแต่ตามนะเก็บมในใจ ได้รับเวลาาสินอนนะเรื่องสิครับมาหุ่นเรียนในหัวเลยถูกกูเสดที่หนึ่งที่สองะรับแน่บ่แน่นะแต่ม่จะไปห้องเมื่อยเหรอทิ้งย ja. mm ังก um ็เม evet ื OK> kind of ่อยเจะกันมีลูกมีพี่น้องเห็กำลังใจมีครอบครัวะกำลังใจกัดขยแน่นคนอื่นเจอเรื่องนักกว่าห้ากัน เขายางนนอง่ะเนาะเขายางสูงบเขาเออเท่าไรกําลังใจมากหนึ่งพิจงรจการเนีน่ยถนอมเท่าไปซื้อท่านเปิดให้นัง่งคุยยิ่งเนะี่นถนอมเด็กกําลังใจขนาดว่าร์เล่าบอลคือเทาอ่ะนะขนาดว่าเล่พิการนะเล่าเป็ยังสูบถ้าก็สู้ต่อไปของผ่านเนาะ คือประเด็นคือดีหูดดีเลยมันจะบ้อห่างแบบไม่ต้องอ่านคอมเมนต์เขาอ,อ่านคอมเมนต์เลยมันแบบ dài Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những องมาเล่ากนเล่านะวเนยที่วัวที่ยังอะเดี๋ยวแม่ก็กลัวตนก็ไปเนที่แห้งเนาะแล้เล่ากันยัไงที่น้องาะใช้หนูกับเรืองงา ไป้ายจังเลยนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วค่ะแกมมากข้าเข้า ก็สิบุกทัวนั่นได้ดื้นะมันเพื่อแจกแบบโอ้รายลายยามไม่ได้ิะบุกถอนพุดนใส่ตั้งนะบนญบัญชีสิงอนอูุ้นก่อนนอนได้หรืออม แม่จะช่วอ,อุบขึ้นพอกันคลิปหนาได้พี่น้องเดอ้อขอบคุณทุกทุกพ่ดดพอเม์ทุกทุกกำลังใจได้พี่น้องเดอ้อพอกันใหม่สบายดี